วันนี้นะคะเป็นวันที่สามที่เราอยู่ที่สุโขทัยจากอำเภอกงไกรลาศเราก็กำลังเดินทางย้อนกลับไปสุโขทัยก่อนที่จะกลับอยุธยาเพื่อที่จะเข้าไปกราบสักการะ องค์พระแม่ย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองสุโขทัย อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่ควรพลาด ประวัติที่มา ของพระพระแม่ย่าเนี่ยไม่มีหลักฐานยืนยันแน่นอนว่าเป็นใคร แต่ ก็สันนิษฐานว่าคงเป็นนางกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่ง และน่าจะเป็นพระนางเสืองซึ่งเป็นพระราชชนนีของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและเป็นเจ้าย่าของพญาลิไทย ตามหลักฐานที่ปรากฏในในจารึกของพ่อขุนรามนะคะก็มีพูดถึง พระขพุงผี พระขพุงผี ซึ่งมาตีความแล้วน่าจะเกี่ยวพันกับ พระแม่ย่า เนื่องจากเป็น เป็นผีที่ใหญ่กว่าผีทั้งหลายซึ่งพ่อขุนรามคำแหงเกรงกลัวเคารพเนี่ยค่ะนี่คือตัวศาลนะคะ ศาลของพระแม่ย่า โดยยกให้เป็นยอดของผีทั้งหลาย ซึ่งก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระนางเสือง เป็นปูชนียวัตถุที่สำคัญของชาติและของชาวสุโขทัยชิ้นหนึ่ง เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั้งในจังหวัดและโดยทั่วไป โดยใครมีเรื่องทุกข์ร้อนก็จะไปกราบไหว้ตั้งจิตอธิษฐานขอความช่วยเหลือ ซึ่งมักจะได้ดังที่ขอ เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่ย่านั้นเป็นที่เลื่องลือ ดังนั้นเราก็เลยได้มีโอกาสนะคะได้เข้ามากราบสักการะขอพรพระแม่ย่า อันนี้เป็นภายในศาลนะคะ ตัวพระแม่ย่าเนี่ยเป็นพระรูปสลักหิน ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสตรีวัยสาวมีเครื่องประดับอย่างสตรีโบราณสูงศักดิ์ ประทับยืน มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ